วิธีการลง Driver นะครับ เครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับ Zoweetek ตัวนี้นะครับ โอเค ขั้นแรกก็ให้เราเอาตัวเครื่องมาเสียบ USB กับคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ปึ๊บ พอเสียบเข้าไปแล้ว ก็จะมีไฟแดงนะครับ ไฟแดงนี้อันนี้จะขึ้นไม่ตลอดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดับไป โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมีไฟล์ Driver ให้นะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้ใต้คลิปนะครับ ชึบ ภายในโฟลเดอร์ Driver นะครับ ก็ง่ายๆครับ เข้าไปที่ Auto Run เลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ก็ให้เราคลิก install ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจไฟนะครับ ไฟไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็ next ไปเรื่อยๆครับ พอลงแล้วเห็นว่าไฟมันจะขึ้นมานะครับ เมื่อเราลง Driver ไปแล้วนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวมันก็จะดับนะครับ ช่างมัน เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลง Driver เรียบร้อย เราเช็คเบื้องต้นได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ Computer Management นะครับ คือคลิกขวา My Com เลือก Manage ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Device Manager ตัว Driver นี้นะครับ มันจะอยู่ในเขียนว่า Smart Card Reader นะครับ แล้วก็นะครับ ตัวนี้ นี่ ถ้าคอมเรามีเองนะคือลง Driver เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ การลง Driver ก็แค่นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ